สวัสดีครับผมพบปะกันอีกคือเก่าคือเดิมครับกับซาไก Channel หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้ มาพาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงครับ มาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ กินอาหารชั้นสูงครับผม เพิ่งจะมีเวลาว่างครับผม ครับมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่ นี่ครับผม มีบ่ เออลงอยู่เนาะ นึกว่ามันจะบ่ตึง
ตึงอยู่ค่ะก็ท่านตึง
อืม
ถึงดอกไม้สัน
นี่ครับห้างหนึ่งครับเนี่ย ครับเนี่ย โอ้ประมาณ ประมาณนี้ครับเนี่ย เบิดแล้วเบิดแล้ว เอาลงมาเบิ่งด้วยล่ะ มาส้มเบิ่งมีไข่ดิ
นี่ค่ะตึงบ่เว้ย
ไข่มันตึงเหรอ ข้าแต่แย่บ่เห็นโอ้อิหยังใส่ไข่มันน่ะ
เด้มันห่างหน่อยเนาะหันเด้
อืม
เหลือสิตื่น
นี่ครับ มุดมุดส้มมุดส้มไข่มดแดงส้ม กำลังกำลังมาครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม ห้างนี้บ่ถึงดิ
เบิ่งก่อน สูงกว่าเธอเว้ยเมื่อเช้าที่กัน
เดี๋ยวจังไปตัดเอาไหม นี่ครับนี่ห้างหน่อยๆ ตอนนี้เราก็มาพออีกห้างหนึ่งครับ ตัวนี้ไข่ ไข่ตึงแม่นวะนี่
ขุดก็กบ
โอ้ยตกลง ตกลงดินเบิดแล้วไหม
มันบอกเขาก็ตายจังได้ก่อน
นี่ครับ
อู้ย ออกไปแล้ว
สัวไหมสัวไหม
ไม่ละออก อุ้ย
โปเปโปเปเลยวะ โอ้เฮีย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 เอาเลย นี่ครับฮังใหญ่
ตอนที่เขาบ่เขาแน่แล้วเว้ย
ไปหาแหย่นี่ก็คือหม้องใดที่มันตึงไข่ตึงก่อนนะครับ มันก็ เราก็ต้องไปหาหม้องนั้นก่อนเพราะว่า ไข่มดแดงนี่สิบ่ตึง สิบ่ตึงพร้อมกันสิบ่ไข่สิบ่เต็มนะครับส่วนมากสิมีไข่ฝากหลายกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มฤดูเริ่มฤดูกาลแหย่ไข่มดครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มี ช่วงนี้ก็ อ่า แหย่ไข่มดเป็นหลักก่อนครับ อีกบ่กี่เดือนก็ หาปลาครับผม เอาบ่ทันเบิดเด้
เอาท่านเบิดให้ละ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง ข้างในนะครับ เข้าไปเบิ่งใต้ต้น
อุ้ย เบิดแล้ว
ใกล้ๆเลยครับ จ่อๆเลย นี่ครับ
โอ้ย
โอ้ตกเปะโปเปะโปเปะเลย
บ่เขาบ่ตา
ยังยังอยู่หั่นไหม ยังอยู่ยังอยู่หั่นเออ
ออกไปแล้ว
มีห้างเดียวนี่ไหม
คุณยายบอกแม่มันคักๆอยู่
หรือจั่งใด
มันคือบ่ลงมันคือจับแน่นแท้ อู้คุณน่ะ ใบมัน
อืมในใบมันมันจับมันบ่ยอมหลุดลงเลย นี่ครับ ต้นนี้มีห้างเดียวป่ะ
เรียกก็ขึ้นเลย
ครับเดี๋ยว มาชมผลงานกันครับผม บ่ได้ดิ
โอเบิร์ตอีก
เจ้าบ่แหย่แทงตัวหลุมนำน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใบเถอะให้เบิดก่อน น่ะ
โอ้ตกลงปกเปกปกเปกว่ะ ตกลงดินเด้ว่าแม่นตกลงกระตา
นี่มันจะมีโลกเนี่ยแล้วเว้ย
ยังอยู่
ก็ไม้พอแล้ว มีประมาณหักมันบ่ โอ้ยหักเข้าใจไง
แม่นบ่ เขาแย่แล้ว หมดแล้วมีห้างเดียว ติดตามกันครับ ไปไปเบิ่งกันครับว่ามันมี มีเยอะปะ อืม
เขากระตาซอยซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีแต่ใบใหม่ใบใบใบ
โอ้ยมันบ่ค่อยเขาเนาะ
มีปะ เขาคือจังมันหลายอยู่แหมมันหักคือบ่เข้าปะ
ก็เหนียวเหนียว โอ้โหเป็นแม่เป่งนะ
โอ้ นี่ครับผม
โอ้งามขนาด
อืมไป หมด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 โอ้
มีทางเดียวติ
เป็นห้างเดียว นี่ครับ ไปแล้ว ขี่รถตามครับ ตอนนี้ก็เอาไม่เห็นอีกแล้วครับ เห็นห้างมันอีกแล้ว
แง่อยู่เด้อ แง่ในเด้อ
เนี่ยรถโอ้ผุนทางในไหมผุน
ทางไหนก็ของมันเพื่อนเลย
เอ้ย มีแต่แม่มันเนาะ
ที่จะแม่มัน โอ้ยข้าจะเอามาสวเลย
เออ
เบิ่งมาว่าอันนี้ข้าจะว่าท่านในสว
อ่า เขาเอาหมดแล้ว บ่แม่นอยู่ทางที่เฮาสิไปแย่นี่เขาเอาเบิดแล้วมั้ง
จักแล้ว
<coughs> โอ้ย มีแต่แม่มัน ปุ่นซุ่มทางปุ่นทางทางน้อยๆไหม
หน่อยก็ใคร มันเฉยจ้ะ
นะครับ นี่นี่ นี่ครับ
เหนียวเหนียวลงที่ดิน จะได้ก็จะเหนียว
ใครบ่
บุหูเดี๋ยวเบิ่งก่อน ใครอยู่มักบ่ร้าย นั่นเด็กเองอยู่ หน่อยก็แย่
อืม พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้
ไป
โอ้พุ่นพุ่นทางในเห็นไหมอันนี้
สิไปแย่ทางไหนหั่นล่ะ
โอ้ เขาเขาไปยังไดหมดเจ้าบ่แย่ทางในออกมาเนาะ
เออว่าสิเขาทาง ทางไหนเนาะ
นั่นมันมีต้นนั้นห้างหนึ่ง
มันบอกใคร
นี่แม่ในอันกงหมักม่วงเพิ่นนี่
เออเขา
ใครบ่
ใคร
นี่ครับ
แต่ว่ามันทางหน่อยๆนี่
ไข่ เออ ข้างหน่อยกับไข่พี่น้อง
มันก็ออกได้
อยู่ในต้นม่วงเพิ่นนี่โอ้ย
มันบ่ไกล
ห้างบักใหญ่เลย ห้างบักใหญ่เลยเด้
มันยังอยู่บ่
นี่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 ห้างหนึ่งสองห้างเลยนะ เห็นบ่
ตามหา
อืม โอ้กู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 เฮียเฮียเฮียโอ้ยบ่ลงบ่ลงโหเป็นก้อนอยู่ไหมผ่านบ่ลงบ่อีกอีกอีกขออีกขออีก
ก้อนในเทินอย่าจับเนี่ยจับหนาอะไรหรอ โอ้ ตื่นดีเนาะ
อืม ข้างในเสียวแนวใดล่ะวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
นะครับ
โอ้ยไม่โยดแล้ว
<coughs> โอ้ย <coughs>
อ้าว บาดเนี่ยเขาเป็นกระตา ลงไปบ่
โอ้ตกเลยปุ่น เงียบปุกเปกปุกเปกลงไหมพุ่นน่ะโอ้ บ่ได้กินยังยังอยู่แม่พุ่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอามา
มันสิเหียเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
อยู่เว้ย นะ แต่มานี่ก็บ่แห้ง
มันบ่ลงแหม มันอยู่ในใหม่ๆมันคือจับเหนียวแถววะ ฮะมึงดิโอ้ตกลงขี้ดินเบิดอ่ะ
ลงมันลงที่ดินบ่
ตาย
ได้กินดอก อ้าวมันหักที่มีอันลง
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่นี่ห้างหนึงนั่นเออตอนนี้ห้างหนึง
นี่อะไร ใหม่บ่อยู่ใหม่นัก
อืมไข่ไข่ไข่ ไข่มดไข่มดลงไปแล้วลงไปแล้ว
ลงไหม
โอ้
หยุด
โอ้คือบ่อยู่พูดอ่ะ พูดอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ว้าวมันสิเฮียมันสิเฮีย เขาเฮ็ดสายยาวโพดบ่วะ
บ่ยาก นี่
บ่ลงแหม
นี่ฮักใหม่ฮักใหม่ฮักใหม่
หักใหม่ไปหยัง
ฮักใหม่ไปสู้ลง
เอาใหม่ดีบ่
นี่นั่นนี่ไปมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ลง ไป ไปไปไปนี่เด้อนางมันหั่น
ไปนี่
ห่วงไข่แท้ให้คน
นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ไป
มา เหนียวมาแน่นแท้
เอาใหม่ไปแง่ครับไปแง่นี่ สุลง เคาะลงเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมามามา
แอะอย่าเอาค้าง
แน่ ลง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 
เอาอยู่บ่ ว้ายบ่ได้เข้ากระตาพอดี
โอ้ยตกบน
พ่อพ่อพ่อ
บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าโอ้โอ้
นะ
ข้างในหน่อยก็ไข่เถอะวะ มันบ่ลงเนาะ
อืมเกาะเหนียว
มันคือเหนียวเถอะวะ อ่ะไข่ไข่ไข่อยู่ไข่อยู่
ไข่แล้วเนาะหางมันไข่ร่องก็ต้องไข่
อืม ข้างในแหมเข้าไปยังไงวะ
เอาก็ได้เดี๋ยว สิให้เอามดแดงออก
อืออืออือ
ดีขึ้นมาก็ลง
เอาเอามันบ่ทันเบิดเลยหั่น
มันคันเบิดหัว
มันหักบ่ลงว่ะ ฝนบ่ตกเนาะ
มันเหนียวบ่
มันเหนียว
ตั้งแดดออกกระดักกระโดดอยู่ โอเคโอเคโอเคได้แล้วนะ อ่ะมาเจ้า
นะครับ เดี๋ยวเท เทแป๊บนึงครับผม
บ่เท่เท่แต่อันนี้เด้อบ่ได้เอากระติกมา
เอา นะครับ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอก ต้องใส่แป้ง
นี่เด้อนี่เป็นนี่เด้อ
นะเอา
พอแล้วโอ้โห
โอ้ยหลายโพด เอาขึ้นมาขึ้นมา จะบอไปฮุกกันไหนก่อน เอาไปฮุกกันดี เอา แบตเบิดแต่ตอนไหน
แป้งโหยโหยจักหน่อยแล้วก็ขอออก
นี่ครับ การเอาแม่แม่เป่งมันออกเขาเอานี่มาห้อยครับนี่แป้งครับ แป้งห้อยลงไป ห้อยลงไปห้อยลงไป หยิบออกเลยครับมัน หยิบออกเลย อืม โอ้ ขึ้นมาเต็มเลย ไปก่อนครับผม คันเอาออกบ่ต้องใส่น้ำครับเอา แป้งมาโรยแล้วก็จับออกเลย มดก็บ่ตายนะครับ ถึงเราสิใส่น้ำมดก็บ่ตายนะครับ สมัยโบราณเพิ่นเอาออกคือเพิ่นสิเอา เพิ่นสิหาผ้าเศษนะครับ มา มาใส่น้ำแล้วมาแกงแกงแกง ให้ ให้โตมดนี่ จับในเศษผ้านะครับ เราจั่งเอาออก ก็สิเห็น ฮ้อนๆครับฮ้อนๆนิดนึง นี่ก็สิเห็นแม่มัน นี่ครับ อืม อีกอย่างครับ เอางา งาไม้นะฮะ งาไม้นี่ไป เอาไปใส่ไปแนวนี้ครับ นี่ครับ ไปใส่ไปแนว มันก็สิไต่ขึ้นมานำใบไม้ครับ ไต่ขึ้นมาในไม้นี่ครับ เต็มเลยเนี่ย นี่ครับ เราก็เอาออกไปเลย ทิ่มไปเลย ก็ออกได้คือกันนะครับ นี่ครับ เอาแม่ออกแล้วก็เนี่ยครับ ประมาณ เดี๋ยวเราจังกลับเอาไปออก เอาเอาแม่มันไปออกอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ เอาแม่มันออกอยู่บ้าน เอาออกซ้ำเอาเมื่อใดก่อนนะครับ โอเคครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็คงสิ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า คลิปอาจจะยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับ เขามา ติดตาม ผู้ที่ เขามาเบิ่งเขามาชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไก Channel นะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็คงสิขอลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้านะครับ มื้อนี้เดี๋ยว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม มื้อนี้ซาไกขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม